เราทำยังไงจะให้เด็กของเราสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้กับการเปลี่ยนแปลงของโลก ก็มาในเรื่องความพร้อมของโรงเรียนนะคะเราก็เป้าหมายของเราก็คือทำยังไงจะให้โรงเรียนเรามีคุณภาพ คุณภาพแบบไหนนะคะสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการพัฒนาคุณครูนะคะทำยังไงจะให้วิธีการสอนเด็กอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปช่วยกันในการจะร่วมกันพัฒนาที่จะส่งเสริมให้เด็กได้มีโอกาสที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกับโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะคะเป็น facilitator นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณครูเนี่ยจะต้องเป็นตัวในการที่จะคอยสนับสนุน support แล้วก็ให้เด็กได้ส่งเสริมในกระบวนการคิดของเขาให้มากขึ้นนะคะการศึกษาอาจจะไม่ใช่การเรียนที่อยู่ในห้องเรียนอีกต่อไปแล้วทำยังไงที่จะให้ เด็กๆเนี่ยได้ค้นหาตัวเองได้ค้นพบความถนัดของตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะโฟกัสแล้วก็คนเราอะเวลาเราเรียนแบบเราเรียนด้วยเรามี passion เรามีความอยากเราสนุกเรามีความสุขอะมันก็จะเกิดการเรียนรู้แบบไม่เหน็ดไม่เหนื่อยเกิดการสร้างอะไรใหม่ๆโดยที่ ไม่หยุดยั้งหนึ่งในนั้นก็เป็นการทำเรื่องของ active learning ก็คือการที่ทำให้เด็กเนี่ยได้มีการลงมือปฏิบัตินะคะการนำเทคโนโลยีนะคะมาใช้มากขึ้นเพื่อที่จะให้เด็กที่อยู่แม้แต่ไกลโพ้นเนี่ยเทียมกันมากยิ่งขึ้นนะคะ พอพูดถึงโรงเรียนคุณภาพในระบบของกระทรวงศึกษาธิการที่รัฐดูแลอยู่ในระบบสายสามัญเนี่ยเรามีโรงเรียนกว่า 30,000 โรงเรียน นะคะซึ่งครึ่งหนึ่งคือ 50% ของ 30,000 โรงเรียนเนี่ยก็มีเด็กที่ต่ำกว่า 120 นะคะซึ่งโรงเรียนขนาดเล็กเนี่ยอยู่ครึ่งหนึ่งคือ 50% เพราะนั้นเนี่ยต้องยอมรับค่ะว่าเราเป็นเหมือนแม่ลูกดกก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่รัฐเองทำยังไงที่อยากจะเห็น ลูกๆหลานๆของเราทุกคนทั้ง30,000โรงเรียนนี่แหละให้เข้าถึงคุณภาพได้มากที่สุดวันนี้เราพยายามจะทำในเรื่องของ การแชร์ resource กันก็คือการใช้ทรัพยากรร่วมกันก็คือการ mapping ว่าโรงเรียน ที่มีความพร้อมที่อยู่ในแต่ละพื้นที่ในเขตพื้นที่นะคะก็สามารถที่จะเป็นโรงเรียนแม่ที่จะเป็นโรงเรียนแม่เหล็กที่จะเชื่อมโยงกับโรงเรียนขนาดเล็กทำโรงเรียนแม่ข่ายที่จะให้โรงเรียนน้องๆกลุ่มเหล่านี้ sharing ในเรื่องของ สื่อการเรียนการสอนไม่ว่าจะเป็นที่ห้องคอมพิวเตอร์เราอาจจะไม่ได้มีทุกโรงเรียนได้ในโรงเรียนขนาดเล็กนะคะทำยังไงจะให้กลุ่มเหล่านี้ได้มีโอกาสได้เข้าถึงให้ได้มากที่สุดบนทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างเต็มความสามารถนะคะ ดิฉันเชื่อว่าเด็กไทยทุกคนเนี่ยมีศักยภาพถ้าได้ติดตามข่าวเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กไทยของเราเนี่ยได้รับรางวัลในหลายๆสาขาไม่ว่าจะเป็นดนตรีวิทยาศาสตร์โอลิมปิกนะคะมามากมายทีเดียวแต่สิ่งที่เราขาดก็คือในเรื่องของโอกาสที่เท่าเทียมกันนะคะก็ต้องยอมรับวันนี้เนี่ยรัฐบาลเองนะคะท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเราได้เล็งเห็นความสำคัญและเรามุ่งเน้นที่จะการสร้างโอกาสแล้วก็ลดความเหลื่อมล้ำให้กับเด็กทุกคนที่จะได้มีโอกาสที่จะเข้าถึงการศึกษา ให้ได้มากที่สุด แล้วก็สร้างคุณภาพให้กับเด็กในทุกมิติ ฉะนั้นเนี่ยกระบวนการที่จะพัฒนาคนให้มีคุณภาพที่สุดก็คือว่าทำยังไงจะให้โรงเรียนเป็นที่ที่มีความสุขในการเรียนรู้ เกิดนวัตกรรม เกิดกระบวนการต่อยอด แล้วก็เกิดกระบวนการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เราเชื่อว่าการศึกษาของเราจะไม่กลับมาจุดเดิมอีกแล้วค่ะ